สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip วันที่ 23 เดือนตุลาปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ 3 ตัวบน 506 2 ตัวล่าง 37 เมื่อวานให้ 9 กับ 0 ฟัน 0 นะ จอเข้า 06 เป็นตัวกันเข้าตรงๆเลยนะ06 ตรงๆเลย 3 ตัวเกือบเนาะ 3 ตัวได้แค่เกือบไม่มี 5 นะ ไม่มี 5 ตามกันต่อ งวดนี้ครับผมงวดนี้นะ 8 มา8นะครับผม 8 กับ 7 นะ 80 81 89 79 กันไว้ด้วยครับผม 86 76 8 3 8 2 23 งวดนี้นะครับผม งวดนี้ฟัน 8 นะ 8 0 8 1 8 9 นะ แล้วก็ 7 1 8 0 8 1 8 9 7 1 นะครับผมนะ ต่อไปมาดูเลข 3 ตัว 3ตัวขอเน้นที่8 8 0 1 8 0 9 8 0 6 8 1 9 8 1 6 8 9 6 ขอให้มี 8 มา เน้นที่ 8 ครับผม <coughs> ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับดาวโจนส์ vip นะ ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม ขอให้มี 8 กับ 7 มาเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ